ความสามารถอย่างหนึ่งที่เจ๋งกว่านั้นนั่นก็คือการปีน
ไม่ต้องหันมามองกล้องหรอกหนูตั้งใจของหนูไปเถอะ
คุณหมอบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนมห้ามต่ำกว่า24 ออนซ์
เอา เข้าหัวไปสิ เข้าไปสิ มิวสิกหนูขาดอะไรเหรอลูก หนูเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองได้ยังไงอะ
มันเป็นความสุข มันเป็น
เดี๋ยว
วันนี้มีอะไรมาโชว์ครับ
เรามีศรีนครินทร์แฮ่นมสุกบางนาแฮ่พัฒนาการแฮ่ถูกแล้ว
มิวสิกบอกไม่ไหวเลย เสียเวลาผมนะ
วันนี้มีพัฒนาการของมิวสิกมาให้ดูกันมาจับตาดูกันครับทุกคน
มา
เล่าให้ฟังก่อนว่านี่คือเด็ก 9 เดือนย่าง 10 เดือน ซึ่งยังเดินไม่ได้ยังทำได้แค่จับคอกแต่เขามีความสามารถอย่างหนึ่งที่เจ๋งกว่านั้นนั่นก็คือการปีนไปทุกคนไปลุย
ไม่ต้องห่วงกล้องลูก <laughs> หนูดูดีเสมอ
จับเท้าเปล่ามา ปีนเร็วนะ
ไม่ต้องหันมามองกล้องหรอกหนูตั้งใจของหนูไปเถอะทางนั้นกำลังหลอกล่อทางนี้ก็ขอร้องให้อุ้มนะคะ
แล้วก็หันมามองกล้องอย่างนี้
ทำไมอะลูก ทำไม โอ้โอ้มาอุ้มแล้วมาอุ้มแล้วลูก
ครับครับมาอุ้ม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  ไม่ยอมไม่ยอม
เกิดอะไรขึ้นครับ
มามา
อ่ะมา
นี่ทุกคน โอ้โห
เอาก็
นี่คุณจะต้องจุยแบบโหแบบอ๋อบอกให้รู้ว่านี่ถึงแล้วอย่างเงี้ยเหรอลูก
ดูเปิดเพลงอะไรลูก
ลงก็ยังลงไม่เป็นเอา เก่งมา
ไม่ยอมยืนโชว์หรอ
ก เก่งมากเลย แล้วพอถามเขาแล้วเขาบอกว่าอะไร ทำมือด้วยเหรอ
ได้แล้วนะเห็นยังนี
นี่เอาโชว์แล้วหันมาโชว์หันมาโชว์เอ้
่
ยผมเก่งไหมโชว์
เหมือนออกหวยเหมือนกันนะ
ครับ
สุดยอดไปเลย
โอ้ทำไมล่ะ
อันนี้เป็นไง เอาหน่อยไหมลูก
ผมไม่สบายตัวครับ ผมเป็นหวัดครับ
อันนี้ขึ้นได้ไหมลูก
เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ
ขึ้นได้ไหมลูกอันนี้ขึ้นได้ไหม อ่ะพี่มิวสิกครับ
เนี่ยลูก
พี่มิวสิกครับ
มิวสิครับ
เฮ้ย คือแต่ว่าเท้าเขาอะไม่ได้ถูกล็อกกับไอ้ตุ่มๆนี้เลยคือใช้เท้าปีนแบบปีนเองอะดูดิ เขาใช้มือกับเท้าปีนเองโดยที่ไม่สนใจไอ้ตุ่มๆนี้เลยอะ เออเอา
ถึงเหมือนกัน
เก่งไปเปล่า มีที่นั่งพักด้วยนะ ไปแล้ว ไปแล้วโอ้โหแนวเฉียงก็ได้ครับ
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
โอ้ย
<laughs>
กลัวไหมเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
กลัวไหมเนี่ย
มาขึ้นมาใหม่
กลัวไหมเนี่ย โชว์รอบนี้หมดเวลาแล้วครับ
พี่ รู้สึกทำปากอะไร
คนถามเต็มเลยว่าเนี่ยมาจากไหนทั้งตัวเครื่องเล่นอันนี้ถูก6ชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็บอลบ่อบอลอันนี้ด้วยแต่ว่าบอลข้างในอ่ะซื้อจาก Shopee เองนะพี่ทางร้านเขาไม่ได้ขายลูกบอลซึ่งมันหาซื้อง่ายมากมีสีให้เลือกเยอะมีไซส์ให้เลือกด้วยมีจำนวนให้เลือกถุงหนึ่ง100 ลูกกับถุงหนึ่ง50 ลูกก็แล้วแต่ก็เลือกที่แบบเกรดดีนิดนึงเผื่อน้องเอาเข้าปากเผื่อสีมันหลุดอะไรแบบนี้
แต่เครื่องเล่นตรงเนี้ยมันชื่อว่า
Red Star Kid เดี๋ยวให้ขึ้น IG ไว้ให้ด้วยก็ได้เพราะคนถามเยอะมากเลย
กินนมไปตอน9 โมง 10 โมงกว่ากินข้าวนะ
งงไหมฮะ
แต่คิดว่าเขากินได้ไม่เยอะหรอก
ไหนคนนี้เป็นไงสวัสดีครับพี่ลีลิกครับกินข้าวได้ไหมลูกวันนี้
ใกล้จะหมดแล้ว
จริงปะเนี่ย โอ้โหยิ้มเลยนะผลงานดียิ้มเลยนะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงปราบเซียนพ่อกับแม่จะเป็นบ้า ไม่ต้องเท้าความหรอกก็คือเด็กๆกลับมาไม่กินข้าวไม่กินนมที่ผ่านมาเมื่อประมาณแบบวันสองวันเนี้ย ก็คือเป็นหนักมากร้องกรี๊ดแบบไม่มีอะไรมากั้นอะเวลาเขาอยากจะให้อุ้มหรือเขาจะเรียกอะเมื่อก่อนเขาจะเอ้ย เฮ้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาโก่งคออ้วก มองหน้าแล้วก็โก่งคอโก่งคอปุ๊บแล้วเขาก็มอง คนนี้ไม่หันเขาหันมองคนโก่งคอเหมือนเข้าใจว่าการโก่งคอคือการเรียกเราอะทั้งไม่กินทั้งอ้วกก็งงมากเลยว่าหนูจะโตไหม
ซึ่งเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้ว
ใช่เป็นอาทิตย์เลยค่ะ นั่นแหละก็คือกลายเป็นว่าถึงเวลาเขาไม่กิน เลยกินยากมากนมขวดหนึ่ง 2-3 ชั่วโมงต้องมีคุณหมอบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนมห้ามต่ำกว่า24 ออน20 ออนยังยากบางทีเนี่ย2 ขวดยังยากเลย14 ออนเนี่ยโอ้แบบป้อนกันเหนื่อยอ่ะคนป้อนเหนื่อยมีวันนั้นอ่ะคือนอนก็ไม่นอนกินก็ไม่กินโก่งคออ้วกเละทั้งคอกเลยคือบางทีเด็กวัยนี้เขาอาจจะแบบอยากจะเล่นอยากจะนอนอยากจะคุยอยากจะสนใจสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่อยากจะกิน ก็ไม่ต้องไปบังคับเขาร้องหิวก็ให้กินจะกินได้ดีแล้วมาดูกันว่าวันหนึ่งน่ะจะกินได้เท่าไหร่กันเชียวแล้วก็เรื่องโก่งคอคิดว่าถ้าโก่งคอจะไม่อุ้มเลยถ้าโก่งคอปุ๊บจะอ้วกปล่อยเลยวางเลยอ้วกก็อ้วกเลยจะให้แบบนั่งแช่อ้วกไปสักพักหนึ่งด้วยซ้ำว่าแบบอ่ะถ้าอ้วกอ่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะวิ่งเข้ามาหานะอ้วกก็ต้องอยู่ตรงนั้นรับผิดชอบตัวเองเราก็เลยปรับใหม่หมดเลยจากแบบ7 โมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยเขาตื่นเองเขาก็ตื่นมา8 โมงครึ่งให้เล่นมันครึ่งชั่วโมงกินนมขวดแรก9 โมง กินดีขึ้นเยอะมากกินไปเล่นไปกินไปเล่นไปแต่ว่าจบเร็วกว่าปกติเยอะมากทูจะไม่บังคับแต่สุดท้ายเขาก็ทำได้ตามเป้าที่เรากำหนดนะแต่เพียงแต่ว่ามันตัดการบังคับกันออกไปบางทีอยู่ดีแบบหิวเร็วมากเพิ่งกินข้าวไปหิวอีกแล้วอย่างเงี้ยก็มีก็คงเป็นธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งจริงๆทฤษฎีนี้จะบอกว่าถูกต้อง 100% ไหมก็ไม่นะคะเพราะว่าคุณหมอหลายๆคนอาจจะแบบไม่ค่อยถูกใจเพราะว่าเราป้อนทีละขยักอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมติว่านม7 ออนใช่ไหมคะป้อนไปสักครึ่งนึงเขาอยากไปเล่นเราให้ไปเล่นเลยอยากจะไปกลิ้งหรือแบบอยากให้อุ้มออกมาก่อนอย่างเงี้ยก็คือเราก็ให้ก็คือเลี้ยงลูกแบบตามใจลูกเลยเราจะได้มีความสุขกันทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าถ้าเกิดน้ำหนักลูกตกเกณฑ์อีกก็คงจะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อให้แบบทุกคนโอเคแล้วก็ลูกโตได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมารอดู ยิ้มหวานได้ดาริยา ยังป่องออกมาเลยนะ นี่นะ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  เซลฟี่เหรอ เซลฟี่เหรอ นี่นะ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  อ้าว warp จาก high chair มาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
ก็ถือว่ายังอยู่ในอาณาเขตนะก็ให้นั่งกินตรงนี้ก็ได้แต่เราจะไม่แบบว่าปล่อยให้เขาคลานไปแล้วเราก็ไล่ป้อนไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องนั่งกินเป็นที่เดี๋ยวนี้เด็กๆคือไม่ชอบการถูกรัดเยอะเขาจะหงุดหงิดอะแล้วแบบทำอะไรได้ไม่ดีสักอย่างเวลาที่เขาถูกรัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เขาแบบเหมือนสบายใจอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้คลานหนีคือโอเคนั่งกินโอเคใช่ไหม
คือคุณหมอจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะเรื่องแบบว่าการปล่อยให้เล่นไปด้วยการอะไรไปด้วย
ใช่ แต่ด้วยความแบบเป็นพ่อเป็นแม่เนาะแบบไหนที่ลูกกินได้ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าปล่อยโอ้ได้เลยปีนไปกินไปอะไรอย่างงี้ก็คือไม่นะ
คือมันไม่ใช่ว่าแบบตามใจลูกอย่างเดียวแต่คือมันตามใจลูกแล้วมันได้อย่างใจพ่อกับแม่ด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วไงลูกก็กินได้เพราะถ้าสมมติเราไปทำแบบบังคับลูกเนี่ยสุดท้ายลูกไม่กินนี่เราแย่กว่าเดิมอีกนะก่อนซึ่งจริงๆจะน่าเสียดายมากถ้ามิวสิกเกิดไม่โตขึ้นมาช่วงนี้เพราะเหลือแค่400กรัมก็จะถึงยอดแล้ว
ใช่ใช่ อยู่ที่นิสัยเด็กแล้วก็อยู่ที่ชีวิตประจำวันของพ่อกับแม่ด้วยกับคนเลี้ยง
เราควรจะเลี้ยงลูกให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรานะไม่ใช่แบบว่าให้เขามานำเรานะทุกคนท้ายแล้วพ่อกับแม่นี่แหละก็คือคนที่จะต้องนำเอาทุกสิ่งทุกอย่างของเราเข้าไปใส่ในตัวเขาใช่ไหมเมื่อเราใช้ชีวิตในแบบที่เราสะดวกสามารถจะทำงานได้ใช้ชีวิตได้และเขาอยู่กับเราได้ด้วยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้สึกว่าขาดความอบอุ่นเนี่ยนั่นน่ะคือ perfect เลย
อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เรายื่นประกันไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูผลกันว่าเราจะเฟลไหม ถ้าสำเร็จจริงๆ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูเลยว่า ซื้อของบริษัทอะไร ราคาเท่าไหร่ คุ้มครองอะไรบ้าง แต่ไม่ได้สปอนเซอร์นะ อันนี้คือเราจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ มีสลิปด้วย บอกเลยว่าร้าวมากๆ
อันนี้คือตั้งใจที่จะทำไว้ให้กับลูกของเราอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เมื่อเขาเจ็บป่วยหรือไม่สบายอย่างเงี้ยอย่างน้อยยังมีอะไรบางอย่างมาช่วยรองรับเขานะครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเรื่องการป่วยไข้เจ็บมันมีเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วยิ่งถ้าเป็นเด็กที่ยังไม่ครบขวบเตรียมตัวได้เลย
อีกช่วงหนึ่งที่จะป่วยบ่อยเลยคือตอนที่ไปโรงเรียนค่ะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะคลุกคลีกันเยอะมากแบบไปเล่นที่โรงเรียนมันควบคุมยากแน่นอนว่าจะป่วยบ่อยคุณหมอบอกเลยว่าช่วงเปิดเทอมนี่เป็นช่วงที่แบบว่าโรงพยาบาลนี่คือยอดฮิตมากมีแต่เด็กเต็มไปหมดเลยวอร์ดเด็กนี่คือเต็มตลอดเลยช่วงที่แบบว่าเพิ่งเปิดเทอม มิวสิกครับ
โอ้ดูเนี่ย
โอ้ยลิลิเขาอุตส่าห์ไปเอามาจากข้างบนน่ะลูก
ลิลิอุตส่าห์ปีนขึ้นนี่มาเอาบนนี้
เอา
โอ้
เข้าหัวไปสิเข้าไปสิ มิวสิกครับ
แชร์กันแชร์กันไม่เป็นไร
ลิลิเขาไปเอามาลูกทำไมหนูแย่งอะลูก
โอ้ครับครับอาม่าเอาให้
มีเล่มอื่นครับหนูอะควรจะต้องเอาเล่มอื่นแล้วเอาเล่มนี้ให้ลิลิกเพราะว่าลิลิกเขาเป็นคนไปหยิบมารู้ไหมครับ รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้ลูก ไม่ผมจะเอา
มิวสิกลูกนี่พอได้อันนี้มาลิลิกเล่มนี้ก็มาแย่งเล่มนี้
ดู ลิลิกหนีละลิลิกบอกไม่เอาละลิลิกก็โดนแย่งเหรอ
มิวสิกเอาหนึ่งลูกเอาหนึ่งเล่มอันนี้ให้ลิลิกนะครับมามาให
เอาโออ่ะ
้
โอลูกอ่ะให้แล้วลูกอ๋อไม่เอาแล้วโอไม่เอาแล้วโอ้เคโอเค
ไม่เอาแล้วเสียใจแล้วโอ ยเห็นไหม
แล้วดูเด็พอเขาไม่เอาตัวเองก็
ตัวก็ไม่เอา
ดูสิ
แค่อยากมาแย่ง
ดูเห็นไหมแล้วตัวเองก็ทิ้งเลยไม่เอาเอาสิ
ดูสิอาม่าหยิบไอ้ flashcard มาให้ลิลิกเล่นก็ไปแย่งของเขามิวสิกหนูขาดอะไรเหรอลูก หนูเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นความสุข มันเป็นความสุขครับที่ได้แย่งมาเล่น
มีอะไรแย่งไหมไหนดูสิ ดู
เออไป
สวัสดีครับวันนี้เราพาเด็กๆไปเที่ยวอยุธยาเพราะว่าอยากจะพาเด็กๆไปดูรองเท้าจริงๆมันเลยวัยไปนิดนึงแต่ว่าก็อยากปลูกฝังให้เด็กๆชอบรองเท้าแบบที่ดาดากับมาชอบ เอาไปเจอกันที่อยุธยาครับ วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลอยุธยาครับเพื่อมางาน sneaker เป็นงานที่เราชื่นชอบสุดๆอยู่แล้ว แล้วก็นานมากแล้วที่ไม่ได้มาแบบพวกงาน sneaker fest แบบนี้ครับ ก็พาเด็กๆมาซึมซับบรรยากาศแบบ streetwear กันหน่อย
เผื่อจะสอยให้เจ้าแฝดได้สักคู่หนึ่ง
อะไร
นี่ แต่ไม่มีของพ่อนะ
มีของหนูไหม
มีค่ะ
อ้าวเฮ้ย เดินเล่นกันไหมครับ
เสียตังค์ไหมคะ
เดินเล่นหรือว่าเดินจริงครับ
เดินจริงแล้วกัน
โอเคเดินจริง
แต่ไม่เสียตังค์โอ้นี่เลโก้น่ารักไหม
option เยอะจริงๆ option เยอะตลอด อะไรนะลูก
อันนี้ที่เราซื้อที่ออสจำได้ปะ
อ๋อ
เออ
เหลือ2,000
ซื้อตอนนั้นก็ประมาณนี้นะ
อ่า
แต่เราซื้อถูกมากใช่ถูกมาก
น่าจะประมาณนี้แหละ 2,000เนี่ยประมาณนี้
เอากล้องขอกล้องหน่อย โอ้อยากได้กล้องโอ้โหเอากล้อง
Hi
คือรู้สึกว่า
Hi
เส้นไปแล้วใช่ใช่
วนไปยังไงก็กลับมาที่เดิม
สุดยอดเนี่ยนะคะก็เป็นแบบศิลปะเนาะเวลาชอบอะไรนี่ก็จะแบบลึกลึก
Hi มีชอบแบรนด์ไหนไหมครับคุณมิวสิกครับ ชอบแบรนด์นี้
เป็นกล้อง
แค่เฉพาะสิ่งที่เราชอบเลย
โอ้เออ
กล้องค่ะ
ก็มันขายเนี่ยพอเห็น
นั่น
ชอบกล้องค่ะ
คอลเลกชันใหม่มาก็เฮ้ยสวยว่ะ
ทางเนี่ยมันมีลิงอาบน้ำร้อน
เทส นี่งาน custom นะทุกคน
อ๋อ แค่
เจอลิงเจอ
หน้าลิงเนี้ย
นี่งาน custom นะ
เป็นหัวลิง
เป็นหัวลิงโผล่มาอย่างนี้
อันนี้เป็น
ต้อง
อันนี้ก็ heritage นะ
ตอนแรกเป็นเอฟนะ
ใช่อันนี้เป็น custom
เป็น
แต่ว่าอันเนี้ย
Ape in Look Water
นี่ตัว original
ชื่อจริงๆตอนแรกเลยเหรอ
original fragment เอาอยากได้เอา
ใช่
ครั้งแรก
เดี๋ยว
สโลแกนสโลแกนสโลแกน
อยากได้อ่ะ มันเข้ากับชุด
เป็นอะไรนะ
ซึ่งสโลแกนอันนี้ยังติดอยู่บนร้
เดี๋ยว
ไม่จริงๆโอ๊ยตายละ
าน ชิบูย่า
เออ
เดี๋ยว
แต่ว่ามันอยู่ในเขตของที่เรียกว่าฮาราจูกุเหมือนกัน
ใจเย็นๆนะ
อยู่ในถิ่นเดียวกัน
อยู่ถิ่นเดียวกัน
ที่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนนิยมกันแล้วเริ่มเปลี่ยน
ไม่เหรอ อ้าวแล้วเนี่ย โอ้ง่วงตาลอยลูกโอ้ยิ้มเอา
เดี๋ยวนี้ต้องสีสัน
สีสันสีสันต้องเข้านะ
ครับ
เอากล้อง
ใช่แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือ
โอเค
นิโกะเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่า
ขอกล้องหน่อย
ออกแบบ
ค่ะ
คอไม่มีแล้ว
ของมีเท่านี้
ติด
เดี๋ยว
ได้
ไหนคะ
นี่ฮะเป็นแผงลิงนะฮะเขาปลูกเองนะ
ได้ไปแล้วหนึ่งคู่นะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้คือคนนี้
เขาเลี้ยงไก่เอง
ร่วมสนุกกันสักนิดนึง วันนี้ F Sneaker Store เขาจัดมาให้เขาบอกว่ามีทั้งหมด4เหรียญเดี๋ยวเราจะเล่น2เหรียญหนูอยากได้คู่ไหนแล้วทิมให้
ไปครับผมอย่าลืมกดค้างนะครับ
ได้พี่ โอ้ย
ช้าไปนิดนึง
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากเหมือนกันนะมันยังไม่จบแค่นี้ นี่แหละอันนี้แหละ โอ้ ดูลองไหม เปลี่ยนมาให้หม่าม้าแทนนะครับ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ถูกแล้วถูกแล้ว ซ้ายขวาได้ตลอดนะลูกแต่ว่าถ้ากดขึ้นต้องค้างทีเดียวนะ หยุด เฮ้ยโอ้ย ได้ไหวแล้วไหวแล้ว เอา
เร็ว
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย
ไอ้ว่าทุบตู้ง่ายกว่า
เอาแถม เอาไว้ก่อนเว้ย ปึ๊บ ไป
เฮ้ยมันแบบ
เอาหน่อยนะ ปึ๊บ โอ้ย
มันทำไมมันไม่ทะลุไปเลยวะ
เดี๋ยว เอานะ
จบกัน
สนุกมากสนุกมากโอ้โห ใส่ต้องไปมูเพิ่มแล้วเราอ่ะโอ้ยเดี๋ยวรอมิวสิกโตก่อนให้มิวสิกมาเล่นเลย
เอาไหม
เอาไหมลูก
เด็กดื้อต้องโดนอะไร
ปราบพยศ
ไม่สตกสตา
เขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่เหรอ ไม่เหรออ่ะได้
เขาโอเคอ่ะ เปรี้ยวจะตาย
ลองลีลิกสิ
นี่
ลองชิมดิลูก ดูซิว่าคนไหนแสดงว่ามิวสิกชอบกินเปรี้ยว
เฮ้ยนี่เนี่ยอุ้ยกัดเข้าไปเลย มิวสิกมันรู้มิวสิกไม่ยอมกัด
เขากินเปรี้ยวเก่ง
เก่งลูก
โหกลิ่นเปรี้ยวคือแบบ
เขากินเปรี้ยวเก่ง
เปรี้ยวมากโอ
เขาไม่สะทกสะท้านเลยอัน
้เก่ง
เอาหนูลองสิ
นี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้มาจะไปเก็บนะ
ไอ้ไม่ไหวไอ้เปรี้ยวเอามาเอานมไปค่ะ
เอาลองสิ
เดี๋ยวมาจะไปเอา
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
อันนี้ใส่กระเป๋าหนูได้ไหม
แม้กระทั่งเลมอนก็หยุดนายไม่ได้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวมาไปเอาเอกระเป๋านี่ให้
ฮะ ลิลิกนั่นแหละ
ลิลิกยังมีขนลุก